ถึงตอนขั้นตอนที่ผมปรับน้ำเนาะผมก็เอาปั๊มหางนะครับจุ่มนู่นเนาะนะครับแล้วก็ต่อสายยางมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยาวไปนู่นนะครับแล้วไปมัดแล้วลงตรงนู้นนะครับอยู่กับเครื่องตีน้ำเนาะนู่นนะครับ อ่ะก็ จะปรับน้ำประมาณนี้สัก ทีไปสักสองสามชั่วโมงนะครับวันนี้เนาะก็จะปล่อยออกช่วงเย็นๆบ่ายๆวันนี้นะครับน้ำ ที่ตีอยู่เนี่ยเย็นเย็นกว่าข้างนอกประมาณสักสามองศาได้นะครับเย็นกว่าเนาะนะครับแล้วก็ มาดูกันนะครับว่าจะเห็นตัวกุ้งไหมผมตักมาแล้วเนาะเนี่ยให้ซีดูเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ คือจะมันจะเห็นตัวชัดเนาะเนี่ยเห็นเห็นทั้งกุ้ง ขาวแล้วก็กุ้งก้ามกรามนะครับมันจะเห็นตัวชัดนะครับ เนี่ยที่ว่ายผ่านที่ว่ายผ่านไปนี่คือเนี่ยคือกุ้งขาวนะครับตัวโตๆ เอฟ ซี เห็นไหมเดี๋ยวที่มือผมชี้เนาะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ ตรงตัว นี่นะครับเนี่ยครับคือกุ้งขาวนะครับตัวตัวโตๆนี่คือกุ้งขาวนะครับ มันมันมาโตกว่าจะเห็นชัดนะครับส่วนก้ามกรามนี่ตัวเล็กๆที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยนะครับคือกุ้งขาวครับตัวตัวที่วิ่งอยู่เนี่ยนะครับ อ่ะมันมันจะเห็นชัดเจนครับเพราะมันมาเบอร์เจ็ดเนาะมันตัวใหญ่นะครับ อันนี้ตรงนี้น้ำน้ำปล่อยออกอยู่นะครับมันวิ่งออกอยู่เนาะนะครับ ตรงนี้น้ำน้ำจะเป็นน้ำปล่อยออกอยู่นะครับ ดูเนาะให้ เอฟ ซี ดูตัวนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับที่เห็นตัวกุ้งเนาะเอามาตรงนี้เนี่ย ซูมให้ดูแล้วนะครับเนี่ยครับคือตัวกุ้งนะครับ คืออันนี้เป็นสวิงนะครับ สวิงทั้งหมดเนาะ ผมจะรวมนะรวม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 มา อันนี้เป็นเป็นเป็นไอ้โม่งเนาะเป็นแมงปอนะครับมีแมงปอมีกบมีเขียดครบนะครับ อ่ะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ มีทุกอย่างเนาะนะครับ เนี่ยจะเห็นครบนะครับสัตว์น้ำที่ที่ผมตักมาปนๆกันอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็มีกุ้งฝอยตัวเล็กๆนะครับเล็กๆที่ที่ที่ไม่ได้แย่งอาหารนะครับนี่ครับนี่เนาะเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็น้ำมันจะมาล้นออกตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านเนี่ยน้ำจะมาล้นออกตรงนี้นะครับกลับมาหน้าเดิมนะครับก็ ผมกำลังปรับน้ำอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับปรับน้ำอยู่เนาะนะครับ ก็ใช้สวิงอย่างเงี้ยตักมาดูนะครับว่าว่าเจอตัวกุ้งไหมเนาะนะครับน้ำตอนนี้ความเค็มสักประมาณสักสองได้นะครับ สองเกือบสามนะครับเนี่ยตรงเนี้ยผมจะปล่อยน้ำออกไปนะครับกุ้งก็จะมาอออยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็คือปรับปรับ ปรับจุดไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับปรับจุดไปก่อนเนาะให้ ทุกอย่างน้ำจะมาออตรงนี้นะครับ คือถ้าติดเครื่องตัวนั้นอ่ะไอ้ปั๊มหางแรงมากนะครับแรงมากกุ้งมันจะมาติดติดสวิงตรงนี้นะครับ คือมันไหลออกแรงอะเนาะกุ้งก็มาเข้ามาติดเพราะตัวมันยังเล็กนะครับ ก็เนี่ยกับยังยังตีน้ำให้ออกอยู่นะครับยังปรับ ปรับน้ำอยู่สัก สองสามชั่วโมงประมาณนี้นะครับ เอาสักสองสามชั่วโมงก็พอนะครับ กำลังปรับน้ำอยู่นะครับ มานะครับก็ สี่ห้าโมงเย็นนะครับจากผม ทำน้ำแล้วเนาะแล้วก็เอากุ้งปล่อยในกกแล้วก็ปล่อยออกจากกกมาแล้วนะครับก็ต่อไปต่อไปก็จะเติมน้ำนะครับ เพราะว่าได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็จะเติมน้ำนะครับค่อยๆเติมน้ำไปเนาะเพราะว่า น้ำคลองชลประทานเขาปิดนะครับแต่บ้านผมนี่มันยังพอขอดได้อยู่นะครับก็จะขอดน้ำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว น้ำปิดนานนะครับเดี๋ยวน้ำจะหมดนะครับเนี่ยน้ำใน ในหลอดที่ผมตั้งท่ออยู่เนี่ยนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ดูนะครับนี่คือ หน้าแล้งที่บ้านผมนะครับแต่คราวนี้เขาเขาปิดเขาเปิดน้ำเขาเปิดมานานนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเมษานู่นแหละครับถึงถึงจะเปิดคราวนี้เนาะนะครับ แต่จากวันนี้ถึงเมษาก็ก็ไม่ได้นานเนาะนะครับแต่ว่าความรู้สึกเราเหมือนกับนานเนาะนะครับก็ มาติดเครื่องกับผมเลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมตั้งท่อเรียบร้อยนะครับ ตั้งท่อเรียบร้อย ตอนนี้ ประมาณห้าโมงเศษๆนะครับสี่โมงนิดๆเนาะประมาณห้าโมงประมาณนี้นะครับติดเครื่องกับผมเลยเนาะ ลืมลืมเข้าเกียร์นะครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อนเนาะ เกียร์สี่นะครับ ก็ท่อผมก็วิ่งน้ำอยู่เกียร์สี่อยู่นะครับ กองนี่ก็ใช้ผมยังใช้กองสิบสองเมตรอยู่นะครับ ก็เติมน้ำมาเรื่อยๆนะครับ เติมให้ถึงเนี่ยนะครับ เอ ซี ดูนอนเนี่ยนะครับ ก็ตอนวิ่งวิ่งออกสองชั่วโมงนี่วิ่งออกเต็มๆเลยนะครับนะครับผมวิ่งออกอย่างเร็วเนาะเต็มๆนะครับ แต่ตอนวิ่งเข้านี่มันก็จะอาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยมีเนาะเนี่ยนะครับ เอาน้ำมาให้โคนต้นปาล์มแต่ว่าปาล์มเนี่ยเขามีน้ำกินอยู่แล้วเนาะนะครับ อ่ะลูกหมาผมเขาก็ เนี่ย <laughs> เขามากินน้ำเนาะนี่นะครับ ไปเขาไปเล่นมาก็มากินน้ำนะครับก็กอง กองสิบสองเมตรก็ยาวประมาณนี้นะครับก็จะเติมวันละนิดวันละหน่อยไปนะครับวันละฝ่ามือวันละคืบไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้น้ำเก็บไว้ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะเก็บน้ำให้เยอะที่สุดเพราะว่า ผมคิดว่าเขาจะปิดน้ำนานเนาะชุดนี้นะครับน่าจะถึงเมษาเลยทีเดียวนะครับมาจากเริ่มต้นเลยนะครับจากผมที่ ปล่อยกุ้งในบริเวณนี้เนาะเนี่ย เป็นกกน้ำเค็มผมเหยียบผมเหยียบลงจมดินไปแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เหยียบจมดินไปแล้วเนาะก็ปล่อยกุ้งเรียบร้อยก็ตักมาดูตัวแล้วเนาะนะครับก็พอรู้ว่ามันติดก็ ในกกนี่ติดนะครับแต่ออกไปข้างนอกนี่ไม่รู้นะครับมันไม่รู้เนาะต้องรออีกสักสิบกว่าวันหรือยี่สิบวันถึงจะรู้นะครับ ครับดูตัว นี่คือช้อนช้อนตวงเนาะ ช้อนแล้วกี่พันตัวเนี่ย
สองพันครับผม
มาดูกุ้งขาวเจ๊ตุ่มน่ารักแล้วมั่งเนาะเจ๊เจ๊ตุ่มเจ๊ตุ่มน่ารักแล้วมั่งนะ เจ๊วางเถอะ
ไม่แน่นนะ ถ้าให้ไปเยอะไม่แน่นนะ
ครับ เนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้เนาะคือพื้นมันต่ำนะครับรากปาล์มเน่าผมก็ใช้แมคโครขุด เป็นร่องน้ำมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาดินที่ขุดเนี่ยมาโปะโคนนี้ไว้สองเมตรเนี่ยอย่างนี้เนาะอันนี้ผมโรยโดโลไมต์ให้รากเขาออกมาหากินนะครับ ไว้ฝนตกไว้โรยเรื่อยๆนะครับโดโลไมต์เนาะให้รากเขาออกมาหากินนะครับก็ ขุดออกไปเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็คือแมคโครเขาเข้ามา ทำบ่อทำบ่อของญาติกันทางด้านนี้อันนี้ผมเอาไว้วิ่งน้ำนะครับเอาไว้วิ่งน้ำเนาะ วิ่งน้ำลาดโคนต้นปาล์มนะครับ เนี่ยเขามาทำบ่อตรงนี้เนาะมาขุดรูปลาไหลรั่วแล้วทำบ่อลูกๆนี้ด้วยเพื่อนเพื่อนบ้านนี่เนาะข้างๆกันเนาะญาติกันนะครับ แล้วก็ผมก็ให้เขามาขุดพร้อมให้เลยเนาะนะครับ มามาดูด้านหน้าเนาะเมื่อวานนี้ผมเติมน้ำนะครับเนี่ยดูน้ำน้ำนี่สีดูไม่ค่อยจะดีครับออกคำๆเนาะเดี๋ยวไปดูตรงท่อผมก่อนครับผมตั้งท่ออยู่ตรงนู้นเนาะว่า เอ่อสีน้ำมันดีไหมแต่ว่าน้ำมันเพิ่งน้ำอยู่ในป่าเนาะมันเพิ่งเข้ามาแล้วก็สีไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะครับด้านหน้าด้านนี้ด้านหน้าประตูนะครับ แล้วก็ด้านนี้เป็นด้านที่รถแมคโครขุดไว้ให้เนี่ยอันนี้ผมเอา อ่าโดโลไมต์หว่านนะครับโดโลไมต์หว่านโคนทั้งหมดเนาะเนี่ย ด้านนี้นะครับ เนี่ยผมเอาไม้หว่านโคนไว้นะครับไปดูตรงท่อสูบน้ำเลยเนาะ อ่ะนี่คือตรงที่ผมวิทน้ำเนาะเนี่ยนะครับ ตรงไอ้มดแดงเดินนั่นเป็นสะพานหมาไทเกอร์นะครับนี่เป็นสภาพน้ำตรงนี้มันพอใช้ได้นะครับน้ำเนาะวันนี้นะครับผมจะเอาเข้าสักชั่วโมงหนึ่งตอนเช้าเนี่ยนะครับเนี่ย สักสายๆกันสักเก้าโมงสิบโมงกันเนาะเนี่ยน้ำมันมาจากทางหน้าประตูด้านโน้นแล้วก็ ซึมมาจากหน้าหน้าประตูด้านนี้นะครับ อ่ะก็ตอนนี้เป็น เวลาประมาณแปดโมงนะครับเมื่อวานผมเติมน้ำไปแล้วเนาะเนี่ยนะครับ อาจจากการ ปล่อยกุ้งนะครับแมคโครเข้ามาก็มาขุดดิน แนวนู้นทั้งแนวเนาะก็ข้าวโคนต้นปาล์มแล้วก็หักต้นปาล์มที่ตายออกไปแล้วก็ มาเติมน้ำครับเพราะว่าผมต้องรีบเติมน้ำนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพราะว่าน้ำก็ปิดแล้วเนาะเนี่ย แต่น้ำยังไหลตกมาบ้างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่กอง สิบสองเมตรนะครับก็เติมเติมขึ้นมาเนี่ยให้ให้ขึ้นมาเท่าเดิมเนี่ยนะครับให้ขึ้นประมาณเท่าเดิมเนี่ยนะครับให้คนต้นปาล์มเขากินน้ำด้วยเนาะให้มันอิ่มน้ำเอาไว้ปิ่มน้ำเอาไว้นะครับ ก็ต้องรีบเติมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนี่ยตอนนี้เวลาแปดโมงนะครับนี่คือ ดวงพระอาทิตย์นี่นะครับ